สวัสดีครับ สวัสดีพี่สวัสดีน้องอีกแล้วนะครับ มาพ้อกันอีกแล้วกับอีสานบ้านนอกเนาะ มื้อนี้บ่แม่นพามาเบิ่งกบอีกครับ นี่เป็นการทดลองนะครับเนาะ บ่แม่นกบเด้นี่ครับ เห็นบ่ครับ ตัวน้อยๆ นี่ นี่คือหยังเนาะ นี่คือเขียดครับ การทดลองเลี้ยงเขียดเนาะครับเนาะ นี่ครับ ห่าลางคนก็สิหัวเราะผมนะครับ เขียดก็ได้เลี้ยงอีกสิว่า บ่เป็นจั่งซั้นเนาะครับเนาะ ห่าลางคนก็หาง่าย ห่าลางคนก็หากินยาก แถวบ้านผมตอนนี้บอกเลยครับ แม้แต่เขียดก็หายากครับ นาเนอเพิ่นส่วนมากเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดนาดำเนาะครับเนาะ มีแต่นาหว่านนานั่น น้ำมันบ่ขัง เขียดนำทางนี่ก็แทบสิบ่เห็นเนาะ ครับ หนึ่งคือผมไปหากินนี่ก็บ่ค่อยเป็นครับ บ่ค่อยได้ไปหากิน หากินบ่ค่อยเป็นดอกครับ หากินบ่เป็นเราก็ต้องเลี้ยงกินเอาเนาะ อันนี้เป็นฮวกครับ ผมบ่ได้เอามาผสมนะครับ ผมไปตักไข่มันมา คือมันจะมีบ่อหนึ่งอยู่นั่นเนาะครับ ครับ บ่อเปล่าที่ผมถ่ายน้ำออกเบิดมันแห้งครับ แล้วเมื่อฝนตกมันสิมี มันเขียดมาลงครับ น่าจะเป็นเขียดอีแอ เขียดอีคำครับ โตมันผมบ่รู้ว่ามีบ่อยู่ในเหลือบ่ คือว่าเอาไปกินแล้วเนาะครับเนาะ เอาไปหมกแล้ว คือมันมาลงไข่ไว้ในนี้ครับ แล้วผมก็เลยตักออกไป ใส่ในท่อพู้นไว้ครับ เพราะว่าใส่ในนี้บ่ได้หรอกครับ บางครั้งน้ำมันก็แห้ง บางครั้งฝนตกแรงเดี๋ยวน้ำมันล้น แล้วมันก็มีกบลงมาอยู่ครับ นี่ครับ กบเที่ยวออกเที่ยวเข้าได้ครับ บ่อนี่ มันมาจากอ่างนี่ครับ นี่ คือมันปีนข้ามมาอ่างนี่ แล้วมันก็มาลงนี่ เวลาฝนตกครับ นี่ครับ เขียด เห็นบ่นี่ครับ ตัวน้อยๆ นี่ครับ อยู่มือผม นี่ นี่ ตัวเขียด นะครับ การทดลองครับ ถ้าเลี้ยงได้นี่ถือว่าแจ๋วเลยครับ บ่ต้องซื้อกิน นี่เนาะครับเนาะ บ่ต้องซื้อกิน บ่ต้องนั่น บ่ต้องไปหา ถ้าเราเลี้ยงได้ แต่ผมบ่รู้ว่ามันสิกินหัวอาหารคือกบบ่เนาะครับ แต่เราเลี้ยงแต่น้อยมันอาจจะกินก็ได้ ทดลองเลี้ยงเขียดครับ ยาวๆ ครับคลิปนี้ อีกหลาย EP อยู่ครับ ไปเรื่อยๆ สำเร็จบ่สำเร็จก็กดติดตามไว้เนาะครับเนาะ เบิ่งติดตามเบิ่งนำกันไปเลย ว่ามันสิสำเร็จบ่ ถ้าเลี้ยงสำเร็จนี่ โอ้ย แจ๋วครับ มีเขียดแล้วครับ บาดนี้ได้กินเขียดแล้ว นี่ครับ เห็นบ่ ตัวน้อยๆ โอ้ หลายครับ แต่บ่รู้ว่ามันเป็นเขียดอิหยังเท่านั้นนะครับ ผสมกัน ถ้ามันขี้ตะปาดนี่ โอ้ ก็จบกันครับ ทดลองไปเรื่อยครับเนาะ ว่ามันสิสำเร็จบ่ อันใดเลี้ยงได้ก็เลี้ยงครับ อันใดเลี้ยงบ่ได้เราก็บ่ไปเลี้ยง เลี้ยงไว้อยู่ไว้กินเราครับ เพราะบ่ได้ซื้อบ่ได้นั่นเขา ทุกมื้อนี้หากินยากครับ นำไร่นำนาคนก็ไปทั่วทีปบ่ได้ครับ อันตรายเนาะครับ บางครั้งเขาเจ้าก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนั่นไว้คือเฮานี่นะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮาไปหาลัก ต้องระวังครับ ยุคนี้อาหารการกินยากลำบาก ท้องฟ้าก็มืดครึ้มครับ บ้านพี่บ้านน้องเป็นจั่งใดน้อบาดนี้ พายุเข้าครับ มั้ง ดีคือกันครับ รินมาก็ได้เย็นๆ นี่ครับ ได้พ้อกันเนาะครับเนาะ พุ้นละ คลิปต่อไป ว่ามันสิเป็นจั่งใด กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้เนาะครับเนาะ สิบ่ได้พลาดเลี้ยงเขียด ถ้าเลี้ยงได้นี่ก็แจ๋วครับ พ้อกันครับคลิปหน้าครับพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ